ธนวัฒน์
ธนวัฒน์ หลวงพ่อเตรียมตัวนะ
พ่อเตรียมตัว
อากงเตรียมตัวนะครับ อากงปิดจบเลย เขาจะถ่ายอากงลงเพจแล้วดังนะทีนี้ เราบอกพิกัดไม่ได้เนาะ ช่วงนี้ห้ามโพสนะครับห้าม
คนเหล่านั้นทำอันตรายแก่ทานแล้ว เคี้ยวกินไทยธรรม ด้วยตนบ้างให้แก่บุตรทั้งหลายบ้าง
เอาไฟเผา
เอาไฟเผา โรงพัดและเอาไฟเผาโรงพัด ชนเหล่านั้นบังเกิดในนรกแล้ว ส่วนราชบุรุษพร้อมทั้ง บริวาร และ ขุนคลัง ขุนส่วยบังเกิดในสวรรค์ เมื่อชนสองคณะเหล่านั้น
จากสวรรค์
จากสวรรค์เข้าถึงสวรรค์จากนรกเข้าถึงนรก อย่างนี้92 กัปล่วงไปแล้ว ครั้งนั้นในกาล แห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะในกัปนี้ ชนทั้งหลายผู้มีจิตอันความโลภเป็นต้น
กระทบกระทั่งแล้ว
กระทบกระทั่งแล้วเหล่านั้นบังเกิดในหมู่เปรต ในกาลนั้นพวกมนุษย์ถวายทาน เพื่อประโยชน์แก่พวกเปรตผู้เป็นญาติของตน อุทิศว่า ขอทานนี้จงสำเร็จแก่พวกญาติของข้าพระองค์ เปรต เหล่านั้น ย่อมได้สมบัติ ครั้งนั้นเปรตเหล่านี้เห็นสมบัตินั้น จึงถามพระกัสสปะพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอย่างไรหนอแลแม้พวกข้าพระองค์ พึงได้สมบัติเห็นปานนี้ พระกัสสปะพุทธเจ้าตรัสว่าบัดนี้พวกเจ้าจะยังไม่ได้
ไม่ใช่พวกเจ้า
บัดนี้
เปรต
บัดนี้เปรตจะยังไม่ได้ ในอนาคต ญาติของพวกเจ้า จักเป็นพระราชาพระนามว่าพิมพิสารในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม พระองค์ ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น แล้วจักอุทิศผลแก่พวกเจ้า กาลนั้นพวกเจ้า จึงจักได้ เปรตเหล่านั้นหวังเฉพาะพระเจ้าพิมพิสารอยู่ยังพุทธันดรหนึ่งให้สิ้นไปแล้ว ก็ใน พุทธบาทนี้ ราชบุรุษทั้งสามเหล่านั้น พร้อมทั้งบริวารเคลื่อนจากสวรรค์แล้วบังเกิดในสกุลพราหมณ์ ในแคว้นมคธ ได้เป็นชฎิลมีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น ขุนคลังเป็นมหาเศรษฐีชื่อว่า
ได้เป็น
ได้เป็นมหาเศรษฐีชื่อว่าวิสาขะส่วนภรรยาของเขา ได้เป็น ธิดาของเศรษฐีชื่อว่าธรรมทินนา ขุนสวย ได้เป็นพระเจ้าพิมพิสาร บริษัทที่เหลือแม้ทั้งหมดได้เป็นบริวารของพระราชาครั้งนั้นพระศาสดา ทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว เสด็จไปสู่ อุทยานลัทธิวันโดยลำดับ ยังพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เสด็จเข้าไปเฝ้าในวันนั้นนั่นเอง พร้อมทั้งพราหมณ์และคหบดีชาวมคธ11 นหุต ให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล อันพระราชาทรงนิมนต์แล้ว ทรงรับมหาทาน ใน
ทรงรับมหาทานในกรุงราชคฤห์ในวันที่สอง
ทรงรับ
ในพระราชวังในวันที่สอง
มหาทานในพระราชวังในวันที่สองเปรตเหล่านั้น ยืนแวดล้อม
ได้ยืนแวดล้อมด้วยหวังว่า
ได้ยืนแวดล้อมด้วยหวังว่า บัดนี้พระราชา จักอุทิศทานแก่พวกเราวันนี้พระราชาจะอุทิศทานแก่พวกเรา พระราชาครั้นถวายทานแล้ว มัวคิดถึงที่อยู่ ที่ประทับอยู่ของพระศาสดานั่นเองว่าพระผู้มีพระเจ้า ควรอยู่ณที่ไหนหนอแล จึงไม่ได้อุทิศทานนั้นแก่ใครๆ เปรตเหล่านั้นไอ้เปรตทั้งหลายหมดหวังแล้ว ได้ทำเสียง
พิลึก
ได้ทำเสียงพิลึกน่ากลัวอย่างยิ่งใน นิเวศของพระราชา
ใกล้
ใกล้นิเวศของพระราชา
ในเวลากลางคืน
ในเวลากลางคืน ในเวลาใกล้รุ่ง พระราชาเข้าไปหาพระศาสดา ตรัสว่า
กราบทูลว่า
กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้ฟังเสียงเห็นปานนี้ เหตุอะไรจักมีแก่ข้าพระองค์พระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตร ขอพระองค์จงอย่ากลัว กรรม ลามกอะไรอะไรจักไม่มีแก่พระองค์ ดังนี้แล้วจึง ตรัสเรื่องนั้นทั้งหมด พระราชา ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็บัดนี้
เมื่อหม่อมฉัน
เมื่อหม่อมฉันถวายทาน เปรตทั้งหลาย จักได้หรือ
พึงไม่ใช่จัก
เปรตทั้งหลายพึงได้หรือพระศาสดาตรัสว่า ได้มหาบพิตร พระราชา ทรงนิมนต์พระศาสดาเพื่อภัตบริโภคอันจะมีในวันนี้ เสด็จไปสู่ วัง จัดทานแล้ว
จัดเตรียม
จัดเตรียมทานแล้ว ให้ ทูลบอกการพระศาสดา มีภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้วเสด็จไปสู่พระราชวังประทับนั่งแล้วเปรตแม้เหล่านั้น หวังว่า วันนี้พวกเรา จะพึงได้
บ้างเป็นแน่
พึงได้บ้าง
เป็นแน่
มาเรือนของญาติ
มาเรือนของญาติในกาลก่อน
มาเรือนของญาติในกาลก่อน
ด้วยสำคัญว่า
ด้วยสำคัญว่าเรือนของตนยืนอยู่ที่ภายนอกฝาเรือนเป็นต้น เสวยผลแห่งความ ริษยา และความตระหนี่ บางพวกมีหนวด และผมยาว
ไม่ใช่ผมบางพวกมีหนวดและผมลุ่มล่าม
บางพวกมีหนวดและผม
ลุ่มล่าม
ลุ่มล่าม
มีหน้าดำ
มีหน้าดำ มี
เส้นเอ็น
มีเส้นเอ็น
หย่อน
มีเส้นเอ็นหย่อน
และ
และ
อวัยวะน้อยใหญ่
และอวัยวะน้อยใหญ่ห้
อยย้อยวิลัมพนา
ห้อยย้อย
กีสาผอม ห้อยย้อยแล้วก็ผอม
ห้อยย้อย ผอม
พรุสะ หยาบ
หยาบ
กาละและดำ
หยาบและดำเช่นกับต้นตาล ที่ถูกไฟไหม้ยืนต้นอยู่ในที่นั้นๆบางพวก มีสรีระถูกเปลวไฟ ที่ผุดขึ้นแต่ท้อง ด้วย
เพราะการสีแห่งไม้สีไฟ
เพราะการสีแห่งไม้สีไฟ
คือ
คือความตระหนี่
คือความละหายแล้วแลบออกจากปากเผาอยู่
คือความกระหาย
ละหายละหายคือหายไป
คือความละหายแล้วแลกออกจากปาก ไหม้อยู่บางพวก บางพวกเพราะมี
บางพวกไม่ได้รสอย่างอื่น ไม่ได้รสอย่างอื่น
บางพวก ไม่ได้รสอย่างอื่น อะไร
จากรส
บางพวกไม่ได้รสอย่างอื่นจากรสคือความ
หิว
หิวกระหาย เพราะไม่สามารถ
เพราะไม่แปลก่อนเลยรัฐาปีนี้แปลเป็นประโยคเดียวกันถึงอสมัตตายะ ตายะเพราะแม้ได้
เพราะแม้ได้
เพราะแม้ได้แล้วก็เป็นผู้ไม่สามารถ
เพราะแม้ได้แล้วก็เป็นผู้ไม่สามารถ
เพื่อจะ
บริโภคตามความต้องการ
บริโภคอะไรข้างหน้า
จะบริโภค
น้ำและโภชนะ
น้ำและโภชนะตามความต้องการ และไอ้นี่แหละครับ
ไหน
ไอ้ตรง สุจิสิขาอะไรนี่ครับ
ตรงไหน
ตรงนี้
เราแปลไปแล้วประโยคข้างบนนะ คนละประโยคกัน
บางพวก บางพวก ได้ บางพวกได้ของไม่สะอาดมีหนอง
มีเลือดก่อนดิ
บางพวกได้ของไม่สะอาด
โลหิระนั่นแปลว่าเลือด
มีเลือดหนองและไขข้อเป็นต้น ที่ไหลออกจากปาก จากปาก
ฝี
ฝีและ
ต่อม ปีละน่ะต่อมปีละกาต่อม
ต่อม ที่แตกแล้ว ของกันและกันหรือของสัตว์เหล่าอื่น ลิ้มอยู่
ลิ้ม เลียอยู่
เลียอยู่ดุจเลียน้ำอมตะฉะนั้น พระศาสดา ได้กระทำโดยประการที่เปรตเหล่านั้นทั้งหมด มีสรีระ
มีรูปอันแปลก วิรูปานะมีรูปอันแปลก
มีรูปอันแปลก
ไม่น่าดู
ไม่น่าดู
และมีสรีระอันน่ากลัว
และมีสรีระอันน่ากลัวอย่างยิ่งปรากฏแก่พระราชา พระราชาเมื่อจะทรง หยั่งน้ำทักษิโณทกะ จึงอุทิศว่า ขอ ทานนี้จงสำเร็จแก่พวกญาติของข้าพระองค์ ขณะนั้นนั่นเอง สระโบกขรณีทั้งหลายอันดาดาษด้วยดอกปทุมบังเกิดแก่เปรตเหล่านั้น เปรตเหล่านั้นทั้งอาบทั้งดื่มในสระโบกขรณีนั้น
เป็นผู้มีความกระวนกระวาย
เป็นผู้มีความกระวนกระวาย
ความเหน็ดเหนื่อย
ความเหน็ดเหนื่อยและความ
กระหาย
กระหายสงบแล้ว เกิด
มีผิวพรรณดั่งทองคำ
มีผิวพรรณดั่งทองคำ พระราชา ทรงถวาย ข้าวยาคูของควรเคี้ยวและโภชนะอุทิศแล้ว ขณะนั้นนั่นเอง ข้าวยาคูของควรเคี้ยวและโภชนะอันเป็นทิพย์บังเกิดแก่เปรตเหล่านั้น เปรตเหล่านั้นบริโภค ของ เหล่านั้นแล้ว ได้มีอินทรีย์อิ่มเอิบ พระราชา ถวายผ้าและเสนาสนะอุทิศแล้ว
อลังกาวิทโย
ชนิดแห่ง
เครื่องอลังการ
ชนิดเครื่องอลังการ มี ผ้ายานปราสาท เครื่องปูลาดและที่นอนอันเป็นทิพย์บังเกิดแก่สัตว์แก่เปรตเหล่านั้นแล้ว ก็พระศาสดาทรงอธิษฐานโดยประการที่สมบัตินั้นของเปรตเหล่านั้น ปรากฏทั้งหมดทีเดียว พระราชาทรงเห็นสมบัตินั้นแล้ว ได้มีใจ
เบิกบาน
เบิกบานอย่างยิ่ง ขณะนั้นพระ ศาสดา บริโภคแล้วเมื่อจะ ทำ
บริโภคเสร็จแล้ว
บริโภคเสร็จแล้วเมื่อจะทำอนุโมทนาแก่พระราชา
ทเสนโต
เมื่อจะแสดงความที่เปรตทั้งหลายพากันมายืนอยู่ในที่นั้นนั้นจึงตรัสคาถาที่หนึ่งว่า เปรตมาแล้วสู่เรือนของตนยืนอยู่ภายนอกฝาเรือน
ภายนอกฝาเรือนบ้าง
ภายนอกฝาเรือนบ้าง ภายนอก
ที่ทาง สี่แพร่ง
ที่ทางสี่แพร่งและทางสามแพร่ง
บ้าง
บ้าง ยืนอยู่
ไม่ ยืนอยู่ครั้งเดียวพอ
ใกล้บานประตู
ที่บานประตูที่ใกล้บานประตูทั้งหลายบ้าง บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าติโรกุเดสุความว่า
ติโลกุลสุ
ยืนอยู่คือสำเร็จการยืนณ ภายนอกณส่วนภายนอกคือณ ที่ภายนอกแห่ง กำแพงและ แห่งกำแพงและ แห่งกำแพงและบานประตูเรือน
ฝาเรือนฝาเรือนไม่ใช่
แห่งกำแพงและฝาเรือน
กุนดานะฝาเรือน
บทว่าสันธิสังคาตะเกสุความว่า
ไม่มันเอทานะ
ในบทว่าในบทว่าสันธิสังคาตะเกสุนี้
บัณฑิต
พึงทราบวินิจฉัยดังนี้
พึงทราบวินิจฉัยดังนี้
บัณฑิตพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ทางสี่แพร่งและแม้
ตอก
ตอกมีมุมสี่ ตอกมีมุมสี่
ตรอกมีมุมสี่และแม้ที่ต่อเรือน ฝาและที่ต่อ บาน
บานหน้าต่าง
และที่ต่อบานหน้าต่างพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่า สันธิ
ตอกมีมุม
ตอกมีมุมสามติโล
แต่
ติโกนาราชา
ตอกมีมุมสามชื่อว่าสังฆาตกะ บทว่าทวาระพาหาสุความว่า
ยืน
ยืนพิงประตูนคร และประตูเรือน
ยืนพิงพาหาประตู
ยืนพิงพาหา
ประตูพระนครและประตูเรือน
ประตูพระนครและประตูเรือน ในสองบทว่า
เรือน
แม้เรือน พวกญาติในกาลก่อน
ก็ดี
เรือนพวกญาติในกาลก่อนก็ดี เรือน
ทั้งสองประเภทนั้นก็ดี
เรือนแม้ทั้งสองข้าง
ตทุพยัมเปียมันมีประธานสองตัว
เรือนแม้ทั้งสองประเภทนั้นก็ดี
ไอแปลนี่ก่อนไปเลยคลังอันนี้แปลปุพพยาติคลัมปี เรือนของญาติในกาลก่อนก็ดีเรือนที่ตนเคย อยู่อาศัยมาแล้วด้วยความเป็นเจ้าด้วยความที่ตนเป็นเจ้าของก็ดีเรือนทั้งสองประเภทนั้นก็ดีมันมีสามประธานสามตัว
เรือน ของผู้ญาติในกาลก่อนก็ดีเรือนที่ตนเคยอาศัย โดยความเป็นเจ้าของก็ดี เรือนทั้งสองนั้นก็ดี ชื่อว่าเรือนของตนในสองบทว่าสกังครังนี้ เพราะเปรตเหล่านั้นมาด้วยความสำคัญว่าเรือนของตน ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสอย่างนั้น
พอ